One two three go สวัสดีครับ ผมคือนาย Psycho Gamer นะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Pokemon Light Platinum part ที่ 2 นะครับแหม นะห่างจาก part แรกไปนานมากเลยนะเกมนี้ ก็มันมีปัญหาเยอะนะทำให้ cast ไม่ค่อยสะดวกนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกันนะ กับ Pokemon Light Platinum part ที่ 2 นะ หลังจาก part ที่แล้วแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นแค่ แบบการเริ่มต้นเนื้อเรื่องธรรมดากลางๆทั่วไปนะ part นี้แหละนะที่จะมา ดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ในภูมิภาคแห่งนี้ภูมิภาคอะไรลืมไปแล้วช่างมันซื้อ potion ไปตุนไว้ดีกว่า ซื้อเท่าไหร่ดี ซื้อ5อันเราไม่เอาเราไม่ด้วย potion ขายแพงจริง เงินเราก็ไม่ค่อยเยอะนะซื้อไป2อันนะ yes โอเคแค่นี้แหละไปก่อนเยอะ ฝั่งทางออกไปนะเราก็จะได้เวลาไป ลุยกันแล้วนะเป็นหนึ่งแบก จะหาอะไรวะ มันไม่มีแบบให้ดูหรอวะโปเกเด็ก โปเกนาวียังไม่มีเหรอ อะไรวะ มันต้องมีดิจำได้ มันต้องมีโปเกนาวิเกเตอร์แหละ จำได้เป็นเราไปเอากับใครวะ จ้า เฮ้ยอย่าจำได้นี่มันมี เล่นมาแล้วอันนี้มันมี Pokemon ให้เรานะครับก็คือ Pokemon กาดี้นะ หรือว่ากาลิตี้กาไลท์นะเป็น Pokemon หมาไฟนะแล้วเก็บไว้เป็นสิริมงคลนะ โอเค นะก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยมี Pokemon ฟรี นี่ครับกาดี้นะ สุดยอดไปเลยมากมันเป็นสลับเอา ตัวโซไลไป สวิต ตัวโซไลไปสู้ครับ ตัวแรก โอเค ต้องมีอะไรสักอย่างที่จำได้เมืองเนี่ย เราคุยไปด้วยครับแต่ว่าเจอเอง จับไม่มีอะไรใช่ไหม กูจะได้ไปแล้วนะ แบบขี้เกียจอ่านครับต้องคุยไปเรื่อยๆเผื่อมันจะมีอะไรให้ทำนะ ว่าแล้วก็ไปดูแมปนะ World Map นะ นี่คือโลกนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Central City นะ เรามาจากเยลโลทาวน์มาถึง เซ็นทรัลซิตี้นะ ตอนนี้ก็เมอร์ฟานี่เล็กแล้วก็ไปหาด็อกเตอร์ออคิด แล้วก็ออกไปทางอย่างนี้นะครับก็เข้าไปเป็นอินฮอลบูนะแล้วเข้าไปสู่อินฮอลซิตี้นะในเมืองต่อไปของเรา โอเคก็ไปกันเลย yes so นะทำออกมาได้สวยมากครับ ภาคแขกภาคนี้ ไปต่อเลยนะ ไม่มีอะไรให้วิ่งเราวิ่งเลย โอเคไปดีกว่า นี่คือ จิบนี่ มาต่อมาท้าเราสู้ได้ มา catcher นะครับแหม Pokemon เยอะแยะเลย มีนิเวล8ขวนแม่งโอ้เจทัสกีดทำให้ defense ของเราลดไปสร้างมันขวนดีกว่า ขวนมันนี่นะโอ้โหติดพิษครับแหม ต้องขวนมันเยอะๆไม่ได้นะแล้วเราจะติดพิษ ช่างมันแบบแล้วขวนมันต่อเลยนะปล่อยมันตายก็ช่างมัน <laughs> ขวนไปเลย โอ้จะตายแล้วเนี่ย ทนไม่ไหวครับ จะตายแล้วเอือตาย ช่างแม่งเอากาดี้มาสู้อีกนะ กัดมันเลยนี่นะกัด ครั้งเดียวตายแม่เยี่ยมไปเลยครับ level up ไปตามๆกันครับแหมเวล6เวล7ได้ท่า Ember ถ้าไฟเผาไฟมาแล้วแหม สบายกูละนะดักแคชเชอร์สู้อะไรไม่ได้แล้วนะเผามันเลยเยโซ ไปเลยครับแหม นะเดี๋ยวแถวตอนแรกๆเนี่ย Pokemon ธาตุน้ำมันจะสู้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่า บักพวก Bug Catcher มันจะเยอะนะ Pokemon ธาตุน้ำมันแพ้ ช่างมันครับเผาต่อเลย คอมบีอีกแล้วเผามันต่อ สวีสเคนอะไรเผามัน ติดไฟครับแม่ เผามันนี่ท่ากัดแม่เกือบตายแต่ยังไม่ตาย เรียบร้อยเวล9เวล up เร็วมากครับการดี้ของเรา ว่าแล้วก็กลับไปฮิวใน Pokemonเซ็นเตอร์นะ เยโซ โอ้ กลับ ไปต่อ นะมันอาจจะเดินช้าหน่อยเพราะว่ามัน ไม่มี อะไรให้เราวิ่งไงเอ้ยอันนั้นใครเอ่ยบาดดี้ใครเอ้ยลูกเฮ้ยดูสิ มันมี Pokemon ที่กำลังจมน้ำอยู่เนี่ยฮะ Pokemon จมน้ำเหรอ อย่าช่วยด้วยช่วยหนูด้วย หนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทายาบ่องทุยไม่ใช่ฮู้เนี่ยมันปิจูนี่ว่าเราบอกครับมันกำลังจมน้ำฉันจะช่วยมันแบบแต่ว่าแล้วก็โดดน้ำไปช่วยมันนะปิกาจูนะปิจูปิจูนะช่วยมาแล้วนะ ยังไงต่อ ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับนะโอเคใช่ไหมเนี่ย นะดูเหมือนมันจะกังวลเล็กน้อยแต่มันอยากแต่ปิกาจูอ่ะดูเหมือนมันจะอยากจะท้าสู้อ่ะสู้แล้วแหมจมน้ำไปแป๊บเดียวมันจะท้าสู้แล้ว ไม่เป็นไรนะ แป๊บนึง โปเกบอล ต้องจับมัน วัดผักไม่มีโปเกบอล ช่างมันครับแม่ สู้เหมือนเดิมขวนมันโอ้เจอ Thunder Shock กากเลือดเลยครับตายครับ ธาตุน้ำไปสู้กับธาตุไฟฟ้าคิดได้ไงครับเอาธาตุไฟไปสู้ดีกว่ายังพอมีหวัง เผามันเลยโอ้ครั้งเดียวตายเลย นะเยี่ยมไปเลยครับอ๋อมันคือไดมอนด์นะครับมา เป็นมาจากไซนอริเจียนนะ I am in the อ๋อตอนนี้กำลังอยู่ในซีรีส์ลีกนะที่จะbut I'm not on NSC That fight เอา อะไรวะมึงมาถึงก็ท้าสู้อะไรอีกโอ้ช่างมัน นะเซเนอร์ไดมอนด์ครับมาจากภาคแพลทินัมนั่นเอง ก็มาท้าเราสู้ครับนะต้องรับคำท้า เป็นพอเป็นวิธีครับนะขวนมาเลยครับไงเราก็ชนะอยู่แล้วเย้ อะไรคิดแม่เอาการดี้ไปสู้นะ ไปเผามันให้ราบคาบไปเลย ใช่ไหมเผามัน เจอท่า นั่นครับท่าเลียดีเฟนฟิลอีกทันเดอร์ฟัน ติดตันเลยครับแม่ช่างมันครับเผามันอีกโอ้โหมันติดสถานะ burn นะครับสุดยอดครับแล้วเราก็ตายไปแล้ว สั่งมันครับเผามันอีกนี่แหละตายไป เวลยังไม่อัพนะครับ ควร ต้องควรครับเพราะวันนี้ครับเพราะว่ามันเป็น Pokemon ธาตุไฟซาแมนเดอร์ ตายอีกเวล18แล้วเวล up เยี่ยมชนะไปแล้วได้เงินมา576 บาท ไดมอนด์นะไม้ นะจุดมุ่งหมายของฉันเนี่ยมัน on your victory มันก็เหมือนความสำเร็จของแกแหละนะ แกน่ะเป็นอะไรที่ impressed มากเลยนะ with you fighting มา แกเนี่ยเป็น Pokemon เทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งจริงๆนะ เรามา แกมีอนาคตที่ดีนะ ที่อยู่ข้างหน้าฉันหวังว่าฉันจะเจอแกใน Cherry League นะอย่า เดี๋ยว Cherry Legion นะในภูมิภาค Cherry Legion อีกนะโอเคไปละไปโอเคช่างมันขี้เกียจคุยไปนะครับไดมอนด์นะ มันมาทำอะไรในเชอรี่ไม่รู้นะ ไปดีกว่า ฟึบฟึบฟึบ เข้าไปฮิวดีกว่า นะ ไอ้ที่ตัวละครที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ไดมอนด์นะครับ เห็นว่าเป็นภาค Light Platinum แล้วมันไม่ใช่นะครับ นั่นนะครับไดมอนด์นะครับเมื่อกี้นะ ภาคนี้เป็นภาคแคคครับบอกแล้ว เพราะว่าเนี่ย ดูครับแหม หน้าของเราก็เป็นอย่างนี้นั่นเอง นี่ นะชื่อว่าทีครับแหม ไปดีกว่าครับไปตามหาความฝันนะครับ ทวิ ไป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 โอ้เจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจอ Pokemon แล้ว มาสู้เลยนะถ้าธาตุไฟฟ้าขวดมันแท็กเกิลอะไรขวดมันอีกขวดมันขวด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 โอ้โห นี่มันเกม Pokemon นะ ไม่ใช่เกมอะไรรุนแรง พูดซัดรุนแรงเลยแหม ไปต่อครับ นั่นมี item โด ได้ Max Potion มาครับ สุดยอด ไปต่อไปจะอาชิ เจอวัมเปิลไอ้หนอนชาเขียวไม่ใช่หนอนตัวแดง ขวดมันขวด ตัวจริงไม่โดนใช่ไหมมาตรงขวดมันอีกขวดมันอีกขวดมันอีกขวดมันตายไปเลยเวล6ครับเยี่ยม ไปต่อครับวันแล้วก็เจอไอ้ยังเตอร์นะครับแหม ไอ้ยังเตอร์ ชื่อว่าอะไรเนี่ยอ่านยากจริงเลนาโต้เนี่ย เป็นคนประเทศไหนเนี่ยเลนาโต้ชื่อแปลกๆโอ้โหเจอ Tackle อีกครั้งเดียวกูตายแน่เลยนะ ว่าแล้วก็ใช้ Potion Potion ฮิวไปเย่ มาโหมันหอนมันหอนขู่แล้วหอนทำไมหอนทำไมขวดมันไปเลย ขวดมันไปอีก ขวด Tackle ครั้งเดียวกูแทบกักเลือดขวดนั้นไปเรียบร้อยเวล7แล้ว แต่ทาเลสมาครับทาโกสครับเวล8อีกสุดยอดไปเลยนะครับ เวลอัพแบบฟุ้งฟวดฟุ้งกระสูดขวดมันไปอีกโอ้ Tackle ครั้งเดียวตายเลยคิดที่เขาฮิต กำ สุดยอดจริงนะเผามัน มันชาร์จใช่ไหมมันจะชาร์จเหรอชาร์จเผาอีก ชาร์จอีกชาร์จอีกชาร์จอีกเดี๋ยวกัดแม่งกัดไปเลยนะ เยี่ยม อะไรไอ้กบน้อยนะเผามันอีกนะไอ้กบมาทวนอะไรอีกนะ จะมาทวนอะไรมาโอ้ not effective ไม่ใช่เผาแม่งต่อเลย Poison Sting critical hit ไม่เป็นไรนะเราก็ critical เหมือนกันตายไปเลยครับแม่ โอเค ต่อไปปลาซิดิซูนะ เหมือนปิกจูป่าวะนะไม่ใช่นะมันคนละตัวกัน ว่าแล้วก็เผามันอีกนะ เผามัน เผาเอาไอสัตว์แล้วก็โดนอีกโอ้ มันใช้ท่าบายนะครับแม่แล้วก็เผามันอีกแล้วก็กัดมันอีก มันไม่ตายใช่ไหมโอ้มันจะ unreset energy ไปเลยนะ แหมมาชามอีกแง่เผามันอีก ไปตายใส่มึงเลือดเหลือหนึ่งนะครับต้องฮิวอย่างด่วน ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ เอาอะไรวะเนี่ย อันนี้โอเค ไปต่อแม่เกือบตายแล้วไงกู ไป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 เอ๊ะเจอใครอยู่ตรงนั้น เฮ้ย This team มัน have Pokemon in it I can't see inside มันมี Pokemon อยู่ในเนี่ยนะมันน่าจะมี Pokemon อยู่ในต้นไม้นี้นะแต่ฉันมองไม่เห็นข้างในเลยเอาไปแล้วเอาอะไรมันมาทักไปอีกเฮ้ยแกเนี่ยอย่าเพิ่งไปดินะ อะไรกูอะไร แกใช่ทีใช่ไหมใช่ครับผมชื่อทีครับ ฉันชื่อว่าเลสโอ้ แกคือเลสในภาค ไฟเลสนั่นแหละนะ ฉันเป็น Pokemon มาจากภูมิภาคคันโทนะ ด็อกเตอร์โอ๊คกับด็อกเตอร์จัสมินนะบอกฉันเกี่ยวกับแกแล้วนะให้มาที่นี่นะ ฉันมีบางอย่างที่จะโชว์แกนะมาโชว์สักนิดหนึ่งนะ เกี่ยวกับการเดินทางทางนี้นะนี่ดูนี่ต้นไม้มันใช่ต้นไม้ไหมใช่ครับต้นไม้ครับมันแตกต่างจากต้นอื่นปะล่ะแตกต่างครับแม่มันเป็น ในจะมีผลไม้อยู่นะแต่ว่ามันมี Pokemon อยู่ข้างในใช่แล้วนะ you won't find anywhere else นะ แต่แกก็จะ ไม่สามารถหาได้หรอกนะ กูต้อง แต่ถ้าแกอยากจะจับมันน่ะต้องใช้ท่า Headbutt ในต้นไม้นี้ ว่าแล้วก็บอกคอกังใส่ท่า Headbutt เลยปึ๊บ ปุ้ง Headbutt ปึ๊บเนสนี่เทคนิคนี้เนี่ยมันจะช่วยแก จับ Pokemon ได้หลายตัวเลยทีเดียวนะฉันจะให้ TM นี้ให้แกละมาว่าแล้วก็ได้ TM 17 มาครับ แหมเป็นท่า Headbutt นั่นเองครับ นะโชคดีในการเดินทางครั้งนี้นะ ฉันจะเจอไออาบีบีเราฉันจะ อยู่แถวๆนี้สัก อาบีวาอินเดอร์ซีอ๋อฉันจะอยู่แถวโซลี่ลีกนะ so maybe we will see each other soon นะอาจจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะไปแล้วครับเดท นะ ไปต่อครับ การเดินทางยังไม่หมดแค่นี้ นะได้ท่า TM 7มาจากไอ้ ใครวะไอ้เลสและ สั่งมันแล้วเผามันต่อครับ เรียบร้อย เปลี่ยนเป็นการ์ดี้เลย มากับเรียกกับซิลคอน ซิลคอนมันใช่พวก รักพวกพี่น้องกันเองเปล่าวะ ไม่ใช่นะ มันอ่านว่าซิลคูนไม่ใช่ซิลคอนโอ้ นะ ซิลคูนที่มันเป็น ห้างปะวะ ทวีมันซีคอนนะ ยังเล่นได้ครับ <laughs> เมตาพอดไม่เปลี่ยนนะครับเมตาพอดแม่ จะเล่นมุกอะไรดี <laughs> ไม่มีมุกให้เล่นแล้ว <laughs> เผามันวุบ อะไรอีกนะมีอะไรคอมบี้ แหมไอคอมบี้มันเป็นการผสมของปะวะนั่นมันคอมไบแหมไม่มีใครเล่นด้วยเล่นเองซะเลย <laughs> ปัญญาอ่อนครับแหมไปมาสู้กันต่อดีกว่านะ บึ๊บ เผามันอีกนี่แหละ นะ super effective เลย เลเวล12แล้วเยี่ยม ไปต่อครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไอตรงนั้นมันขยับได้ เฮ้ย มันขยับได้วะ อ๋อเป็นดอกไม้ <laughs> กูงงตั้งนานไปครับเก็บโดได้อุลตร้าบอลอีก มันจะเยอะไปได้อุลตร้าบอล ไปดีกว่า เจอ Pokemon อีกตึกจี้จับดีไหมแหมมีอุลตร้าบอลมาแล้ว เผาแม่งเลยโอ้ครั้งเดียวตายไม่จับเลย <laughs> ไม่ต้องจับแล้วอ๋อ I have been long time sight ฉันไม่ขี้เกียจอ่านแม่งอันนี้ไม่สำคัญอะไรมากหรอก โอ้โหปล่อยมั่นใจในตัวของมันบีดูปแหม ตอนนี้มันมีต้นแบบมาจากพวกบีเวอร์นะ บีเวอร์ที่มันเป็น มันเหมือนตัวนาคอะบีเวอร์มันจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำในน้ำนะ นะเป็นไม่รู้ว่ามันเป็นญาติกับพวกจัสตินบีเบอร์หรือเปล่าก็ไม่เข้าใจนะ ไม่แน่มันอาจจะเป็นญาติกับพวก barber นะคนตัดผมก็ได้นะทุย ปัญญาอ่อนนะกู โอ้ สแคทควรไปอีก ติดมุกควายมาเยอะครับจากคุณสกาย Gamer นะ อยู่กับมันมันก็ปัญญาอ่อนทั้งวันนะ <laughs> นะต้องรู้จักครับ เป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมากครับสกาย Gamer ถ้า ใคร คุณได้ดูนะมันเป็นอะไรที่แบบปัญญาอ่อนจริงๆนะ ขวนไม่ลงสักทีเนี่ยโอ้นะช่างมันตายไปแล้วโอเคเวล19เย่ตัวต่อไปนะเอากาดี้ไปสู้ดีกว่า กาดี้เผามันเลย เผามันเผา แต่ถ้า Spark เกือบตาย ไม่เป็นไรเราต้องควรมันอีก สเปียโรใช่ไหมแหมควรมันโอ้จิกมันกูตายเลยแหม มี Pokemon ตัวเดียวเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะเนี่ย เงี้ยแหมกำเบยมันนึงเมื่อกี้เห็นอะไรมันหิวไว้ มันมีเทคอะไรได้อะไรมาครับมูมูมิวนะ มันเอาไว้ทำอะไรวะ มูมิววันหนึ่งแบ็ค มูมูมิวเป็น มาจากนม มัน restore HP by อ๋อ กีบไว้ครับแหมมันจะช่วย ฮิวเลือดเรานะครับนะเลือด Pokemon ต้องเก็บไว้นะครับแหม กีบไว้เหมือนเดิมนะว่าเอาไว้ฮิว โอเคเฮ้ยนั่นใครวะ วัดเฮ้ย นะ แกเจอคอมบีอยู่ในถนน นี้ไหม อ๋อฉันขอโทษด้วยนะฉันลืมไปที่จะแนะนำตัวนะฉันชื่อว่าเจสสิก้านะ ฉันเป็น gym leader จากอินฮอซิตี้ยิมนะ The First เป็นยิมแรกที่อยู่ในเชอรี่ลีกเลยเราก็แนะนำตัวเองครับผมชื่อทีนะครับเจ้าผมชื่อทีชื่อทีมีดีกินดีทุกคิดดีทำดีนะทุยไม่ใช่นะฉันกำลัง จะเดินทางอยู่ในจะกำลัง on my way ไปท้าสู้กับแกหรอเจสสิก้าบอกดีแล้วนะ ตอนนี้ยิมมันก็ปิดอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้มันมีวิกฤตการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเลยนะคอมบี้เนี่ยมันเป็นแบบมันผิดธรรมชาตินะ เพราะว่า ในถนนนี้เนี่ยในถนนแถวๆนี้และอินฮอลวูดเนี่ย มันกำลังจะ มันดูเหมือนแปลกๆไปมันโจมตีผู้คนโดยไม่มีเหตุผลเลยนะ นะ โอเคนะ แต่บางอย่างมันก็เกิดขึ้นกับมันนะ if them if you ถ้าแกเจอคอมบีก็ ช่วยบอกให้ฉันรู้ด้วย ในอินฮอขอบคุณนะ ไปแล้วนะ go วิสเปียน วิสเปียนยูสคัตตัดมันเลยฟืตัดไปแล้วครับ return วิสเปียนกลับไปนะ ก่อนนี้มันเกิดวิกฤตการณ์นะคอมบีโจมตีผู้คน คอมบีเต็มไปหมกเบยแหม ก็ ไม่รู้นะ จัด part เพียงแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวแม่ง fail อีก นะ ก็ขอตัด part 2เพียงแค่นี้นะครับแหมเจอกันครั้งหน้าใน part 3โอเคเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ โอ้สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมใน Psycho Gamer กับ Pokemon Light Platinum part ที่ 3 แล้วนะครับ ไม่ใช่ 2แหมเพิ่งเมื่อกี้เพิ่ง cast part 2จบไปนะ part 2แล้วเอ้ย part 3แล้วนะครับแหมก็สุดยอดไปเลยนะ ตอนนี้นะครับแหม ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับ ก็มีพวกคอมบีออกมาโจมตีผู้คนนะครับในอินฮอลบูดนะครับนี่ครับมันเป็นว่อนอยู่เลยนะเห็นไหม ก็ นะมันอันตรายจริงๆนะเราต้อง เดินไปนะในยิม โอเคไปอินฮอลซิตี้นี่ไม่ใช่ไปยิมเออโอเค ไปดีกว่านะว่าแล้วก็มีไอเด็กเกรียนๆมาท้าสู้ไม่เป็นไรนะเผามั่งเลยนะครั้งเดียวก็ตายครับ พวกแมลงเนี่ยกากๆเผามัน เยี่ยม จะเวล20แล้วเผามันอีก สุดยอด